อันนี้จะเป็นเรื่องวงกลมของมอนะครับบางคนก็เรียกโมนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราใช้หาค่าความเค้น ว่าจะเป็นเค้นฉากเค้นเฉือน นะครับ ได้โดยไม่ต้องอะไรเข้าสมการอะไรต่างๆใช้วิธีการสร้างรูปเป็นรูปวงกลมขึ้นมา แล้วก็ถอดสเกลวัดระยะ แล้วก็แปลงเป็นหน่วยแรงเป็นความเค้นออกมา ทั้งเค้นฉากและเค้นเฉือน นะครับก็เป็นวิธีการที่คนรุ่นเก่า นะเขาทำไว้ให้เราใช้งานกันแล้วกัน แต่โดยส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นไปที่ การพิสูจน์ความสัมพันธ์อะไรต่างๆด้วย นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปเรียนในบางรายวิชาอย่างเช่นวิชาปฐพีกลศาสตร์ ก็มีการสร้างวงกลมเหมือนกัน หาค่าในหน่วยลงหน่วยแรงเหมือนกันแต่เป็นของดิน นะเรียกว่า Mohr circle ถ้าเคยเรียน นะครับ หรือวันข้างหน้าก็ได้เรียน นะครับ จากรูป element คือชิ้นส่วนเล็กๆที่เราดึงหรือเราถอดมาพิจารณา โดยส่วนใหญ่เราจะถอดเป็นทรงลูกบาศก์ นะครับ ในที่นี้ ทรงลูกเต๋าแบบนี้ครับ เป็นทรงลูกบาศก์แบบนี้ อย่างเงี้ย ไม้ดีกว่าไม้ดีกว่าจะได้เป็นรูปไม้ เนี่ยครับเป็นลูกเต๋าแบบนี้ครับ ในไม้หนึ่งท่อนหนึ่งต้น เราไปดึงออกมา ทรงแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่จะดึงเป็นรูปทรงเป็นรูปบาศก์หรือเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เพราะสามารถเข้าสมการทางคณิตศาสตร์ได้ง่าย ในที่นี้คือขนาด5เซน คูณ5เซน เป็นลูกเต๋าแบบนี้ นะครับ เป็นดินแล้วก็ดึงออกมาเป็นลูกเต๋าแบบนี้ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะครับ เป็นไม้ก็ดึงเป็นลูกเต๋าแบบนี้เป็นคอนกรีตก็ดึงออกมา แล้วเราก็จะหาค่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้น แต่ในโครงสร้างอย่างตัวอย่างเช่นในเสาไม้หนึ่งต้นหรือในไม้หนึ่งต้นเนี่ยมันก็จะมีรูปทรงแบบนี้เต็มไปหมดเลย ทุกอนูเลย นะแล้วแต่ละชิ้นส่วนแต่ละ element เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ของมัน รับแรงกระทำภายนอกเกิดแรงภายในต้านต่างๆช่วยกันทำงาน นะครับ ที่โครงสร้างมันรับน้ำหนักบรรทุกได้รับน้ำหนักตัวเราได้เนี่ยเพราะว่ามันช่วยกันทำงานอยู่ มันช่วยกันรับแรงอยู่ นะครับแต่เนี้ยเราจะดึงออกมาเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเป็น element เล็กๆมาพิจารณา ว่ามันเกิดหน่วยแรงหรือความเค้นเกิดขึ้นเท่าไหร่ นะครับแต่อย่าลืมนะมันมีเพื่อนอีกมากมาย เราดึงออกมาพิจารณาเท่านั้นเอง ให้หาประมาณ 4-5 อย่าง ให้หาความเค้นหลัก ตัวแปรจะเป็น stress N max สูงสุด แล้วก็ต่ำสุดด้วย ให้หาความเค้นฉากหลัก นะ อย่างที่สอง stress N หรือความเค้นเฉลี่ย average แล้วความเค้นเฉือน นะ สูงสุด และหาค่าความเค้นเฉือนอันนี้แค่ความเค้นเฉือนพอแล้วกันก็มีสูงสุดกับต่ำสุด ให้หาประมาณ3อย่างแต่มีข้อย่อยอยู่ ให้หาด้วยวิธีการสร้าง Mohr circle คนที่คิดค้นชื่ออะไรถ้าไม่ผิดชื่อออตโตมอร์ นะเป็นคนสร้างวงกลมวิธีการคำนวณรูปแบบนี้ขึ้นมาให้เราใช้หาค่าความเค้นฉากความเค้นเฉือนออกมาได้ ในการสร้างวงกลมมอให้สร้างและถอดสเกลในหน่วยออกมาเป็นการคำนวณคือเมกะปาสคาล บอกสเกลมาให้ ถ้าวัดความยาว1เซนจะเท่ากับ10เมกะปาสคาล เพราะนั้นถ้าวาดลงไป2เซนก็คือ20เมกะปาสคาลเป็นต้น หัวใจในการสร้างรูปคือ2ก้อนนี้ครับ เราจะใช้ตามนี้หรือใช้ให้มันตรงกันข้ามก่อนก็ได้ ถ้าความเค้นดึงให้เป็นบวกความเค้นอัดให้เป็นลบ ความเค้นเฉือนเนี่ย ตามหลักที่ถูกต้องเนี่ยเราไม่ได้มองว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เรามองพฤติกรรมการหมุนของคู่แรงเฉือน ถ้าคู่แรงเฉือนแรงที่ขนานกับพื้นที่ตัดหนึ่งคู่เนี่ยมันหมุนทวนเข็มจะเป็นบวก หมุนตามเข็มจะเป็นลบ เราใช้หักล้างกันได้นะครับแต่ต้องหักล้างกัน แต่ส่วนใหญ่นิยมใช้แบบนี้ นี่คือ element หนึ่งรูป เราวาดเป็นรูปทรง2มิติออกมานะครับ2มิติออกมานะ ถ้าเราดูเนี่ย ถ้าเราพยายามมองเนี่ยให้เราพึงรู้ว่าทุก element หนึ่งก้อนเนี่ยมันจะมีอยู่กี่ด้านครับตอบได้ไหมเอ่ย เนี่ยนับเนี่ย1 2 3 4มีกี่ด้านครับ ห้องเรียนเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่ด้านครับรวมบนกับล่างด้วย6ด้าน นะ ทั้ง6ด้านเนี่ยจะเกิดความเค้นทั้ง6ด้าน นะครับ ด้านนี้ก็คู่กับด้านนี้ ด้าน นี้ก็คู่กับด้านนี้ ด้านนี้ก็คู่กับด้านล่างตรงใต้กระดาษ นะครับมองเป็นคู่กัน6ด้านเนี่ยนะครับเราจะเกิดกี่คู่ตอบได้ไหมครับ เกิด3คู่ เกิด3คู่ถ้าเอาที่แรงนี้ แรงนี่คือตรงนี้ ใช่ป่ะ เนี่ยเกิดเค้นฉาก 80 ตรงนี้เกิดเค้นเฉือน เกิดเค้นเฉือน 50 มันจะเกิดแบบนี้ ทั้ง6ด้าน3คู่ โดยรอบ element อื่นๆที่อยู่ข้างเคียงกับมัน นะข้างเคียงกับมันก็มี element อีก มี element เต็มไปหมดเลยใช่ป่ะ ก็ต่างคนต่างเกิด ต่างคนต่างรับแรง แล้วรวมกันก็รับแรงได้มหาศาล นะประมาณนี้นะไอเดียพูดเพ้อฝันได้ประมาณนี้ นะครับเริ่มคำนวณ นะ ตอนนี้ถ้าเราจะเอาแบบละเอียดเลยเนี่ยเราก็จะตั้งแกนตรงรูปนี้ นี่คือแกน x นี่คือแกน y แล้วเราก็วาดสเกลขึ้นมาอันนี้ผมอาจจะต้องย่อรูปให้เล็กหน่อยนะ ถ้าดูสไตล์ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ตั้งค่อนๆแบบนี้ครับ ตั้งแกนแบบนี้ขึ้นมา เอาไม้บรรทัดยันหน้ากระดาษดีๆอยากให้มันต้องให้มัน ฉากนะครับ ยันกระริมกระดาษ แล้วก็ขีดดีๆยันกระริมกระดาษด้านล่างแล้วก็ขีดขึ้นไป นะครับ พอขีดตรงนี้เสร็จ นะตรงนี้ก็ให้เป็นแกนความเค้นเฉือน นะครับแกน y เนาะแกนนี้ก็เป็นความเค้นฉากเขียนหน่วยกำกับให้เรียบร้อย เริ่มคำนวณ เริ่มสร้างรูปกัน ผมจะเขียนของแรง80ตัวนี้ก่อน80ตัวเนี้ย ใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้80ตัวนี้จะตั้งฉากกับหน้าตัด เนี่ย80เนี่ยตั้งฉากตั้งฉากตั้งฉาก80ตั้งฉากตั้งฉาก80อันล่าง80ตัวเนี้ยเป็นแรงดึงหรือแรงอัดตอบได้ไหมเอ่ย แรงดึงเพราะนั้นแรงดึงเครื่องหมายบวก นะครับ ถ้าบวกเขียนฝั่งนี้ครับ ถ้าลบเขียนฝั่งนี้ เอางี้ก่อน จะเขียน80 80ถ้าเขียนเป็นสเกล ยาวกี่เซนเลย8เซนใช่ป่ะ8เซน8เซนแล้วต้องเขียนทางขวาทางซ้ายครับ เขียนทางขวาเพราะมันเป็นเค้นดึงเข้าใจไหมครับเราก็วัดไป8เซน คนเคยมีประสบการณ์ก็ ไปทบทวนดูนะครับ วัด8เซนจุดไว้ นี่คือ step หนึ่ง วัดมาตรงนี้ ยาว8เซน จุดไว้ พอจุดไว้เสร็จ นะครับ เขียนเสร็จแล้วนะ เขียนเสร็จแล้ว เอาเค้นฉากให้เสร็จก่อนแล้วกัน ต่อมาตรงนี้20 20นี่เค้นอะไร เค้นอัดถูกต้องไหม เค้นอัด20เค้นอัดต้องเครื่องหมายเลยเอ่ย ลบ ถูกต้องไหมเพราะเป็นแรงอัดเป็นเค้นอัด เค้นอัด20เซน20เมกะปาสคาลเนี่ยวาดยาวกี่เซน2เซน วาดแกน x นี่แหละ วาดซ้ายมือหรือวาดขวามือครับลบ20เนี่ย ต้องวาดทางซ้ายมือถูกต้องไหม วัดจากจุดกำเนิด O ตรงนี้ไปกี่เซน2เซน เสร็จแล้ววัดไป2เซนจุดไว้ อันนี้เขียนเสร็จแล้ว เขียนฉากเขียนเสร็จหมดแล้ว ต่อมาเค้นเฉือน ต่อมาเค้นเฉือน เค้นเฉือนมองเป็นคู่ มองเป็นคู่ นะครับ ถ้ามองอย่างนี้ เนี่ย เอาคู่นี้ก่อน คู่นี้ เนี่ยเหมือนเป็นปากกาสองอันเนี้ย อันนี้เนี่ย ใช่เนี่ยคือเค้นเฉือนถูกต้องไหม เค้นเฉือนแรงต้องขนานกับพื้นที่ใช่ป่ะถ้าเค้นฉากแรงต้องตั้งฉากกับพื้นที่ อันนี้เค้นเฉือน แรงต้องขนานกับพื้นที่ เค้นเฉือนคู่เนี้ย เนี่ยเป็นคู่ พอมองเป็นคู่เสร็จมันมีค่าตั้งแต่50เมกะปาสคาล พอมองตรงลูกมองที่ลูกศรมัน แล้วมองที่คู่นี้นะ ทำท่าหมุน หมุนคู่นี้ลูกศรมาหมุน มันหมุนตามหรือหมุนทวน ตามเครื่องหมาย ลบ เข้าใจไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดช่างมันนะ ตรงนี้ คู่นี้หมุน ตามไปลบอันไหนที่นี้ตั้งว่าตามไปลบนี่เราชินปากว่าตามเป็นบวกเนาะ ในเรื่องนี้เอาตามเป็นลบ ถ้าแรงเฉือนคู่นี้50เมกะปาสคาล เขียนไม่สเกลยาวกี่เซน5เซนโอเค เข็นเฉือน ถ้าบวกเขียนเครื่องบน นะครับลบเขียนลงข้างล่าง เขียนลงข้างล่าง ดู เขียนเฉือนต้องเขียนดิ่งๆแบบนี้ใช่ป่ะ ของเรา ยาวกี่เซนนะไอ้คู่นี้ยาวกี่เซน5เซน แล้วหมุนทวนเข็มลบหรือบวกลบเพราะนั้นมาเริ่มตรงนี้ แล้วเขียนลงข้างล่างนี้เข้าใจป่ะ ลงข้างล่างนี้ยาวกี่เซน5เซน นะ ยาว5เซน จุดไว้ ยาว5เซนจุดไว้ นะ พอยาว5เซนเสร็จ นะ คือจุดนี้ ให้ลากเส้นเชื่อม2เส้นนี้เลย2จุดนี้เลย2จุดนี้ ตั้งชื่อว่าจุด A แล้วกัน เขียนจุดให้ด้วย บอกพิกัด ตรงเนี้ย8เซนถูกต้องไหม8เซนก็คือ80เมกะปาสคาล ใช่ป่ะ ตรงนี้ลงมากี่เซน5เซนลบด้วยจริงป่ะเข็นเฉือน ลบ50นี่คือพิกัดของมัน นะ ถ้าถามว่า80คืออะไรให้ละเอียดดึง นะอันนี้เข็นเฉือน นะ วาดดีๆนะ พอเสร็จแล้ว เราเขียนคู่นี้เสร็จแล้ว ต่อมาต้องมาเขียนคู่ตรงนี้อีกคู่หนึ่งใช่ป่ะ คู่นี้คืออันนี้ อันนี้กับอันนี้ ขนาด50เหมือนกัน50เหมือนกัน ดูทำท่าหมุน หมุนไงคู่นี้ หมุนทวนทวนเป็นบวก ก็ ตรงนี้เขียนขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่าง ข้างบน ข้างบนเขียนยาว5เซนใช่ป่ะ เขียนยาวขึ้นไป5เซน ไปดูหัดเขียนแล้วนะไปดูตัวอย่างเก่าๆด้วยนะครับ วัดขึ้นไปราวๆ5เซน ตรงนี้ถ้าเราใช้สามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมอะไร อุปกรณ์การเขียนเป็นอะไรเป็นฉากสามเหลี่ยมอ่ะ เล็กๆอ่ะจะดี มันจะเป็นมุมฉากได้ดีเลย วัดไป5เซนนะจุดแล้ว อยู่ราวนี้ ลากเส้นเชื่อม2จุด เขียนพิกัดตรงนี้ ตั้งชื่อว่าจุด B แล้วกัน บอกพิกัดมา -20 กับอะไร5อะไร50นี่เป็นเค้นอัด อันนี้เป็นเค้นเฉือน -20ทำไงต่อจำได้ไหมคนที่เคยศึกษามา ก่อนล่วงหน้าเมื่อเทอมที่แล้วนะ เราจะศึกษาต่อในเทอมนี้และเทอมหน้าอีกอย่างเงี้ยนะ เราจะเชื่อมระหว่าง2จุดนี้ บรรทัดว่าง ง่ายแล้วครับความง่ายเริ่มมาเยือนแล้ว เชื่อมระหว่างจุด2จุดนี้ เกิดจุดตัดตั้งชื่อว่าจุด C ก็เรียงตาม A B C แล้วกัน พอถึงขั้นตอนนี้ หยิบวงเวียนขึ้นมา แล้วเอาจุด C เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมม นะครับ ก็ปักลงไป นะครับ แล้วก็ลองวกดูก่อน กลางเกินให้มันดีๆ ลองวกดูมันเจอกันป่ะ น่าจะเจอเอานะ วง วงซ้ำๆให้ชัดหน่อยแล้วกัน เสร็จแล้ว ได้วงกลมมอแล้ว นะ ขั้นตอนนี้ถ้าทำถูก สเกล แกนกราฟเขียนละเอียด จุดเจิดเขียนพิกัดเรียบร้อยจะได้ประมาณ6แต้มถ้าเป็นการสอบ นะครับ อีก4แต้มคือการบรรยายหาว่าสิ่งที่โจทย์หาต้องการให้หา มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จะใช้วิธีถอดสเกลจากสิ่งที่เราสร้างวงกลมขึ้นมา เริ่มดู เอาที่คำถามแรก ความเค้นหลัก stress N max stress N min เราต้องรู้ว่ามันคือตรงไหนก่อน นะครับ วิธีการคืออย่างไร นะครับ เราเอาแกนนี้เป็นแกนหลักหรือเอาจุด O นี้เป็นหลัก นะครับ จากจุดกำเนิด O ของแกนกราฟถึงผิววงกลม อันนี้เป็นด้านขวามือ อันนี้ถึงผิววงกลมด้านซ้ายมือ เพราะฉะนั้น concept ของคำว่า stress N max กับ min คือจากจุดกำเนิด O ถึงผิวของวงกลม เอาผิวด้านขวาก่อน นะครับ ผิวด้านขวา ถ้าเราสเก็ตรูปลงมาข้างล่าง ลากเป็นไอเดียลงมา จะเป็นแบบนี้ นะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกัน จากจุด O ถึงผิวฝั่งนี้ นะทำให้มันฉากๆหน่อยนะครับ เพราะนั้นถ้าเราวาดได้ดีค่าเราจะไม่เพี้ยนมากนะครับ แล้วเรามาถอดตัวเลขกัน เหมือนว่าเราวัดตรงนี้วัดตรงนี้จะอาจจะเพี้ยนได้เราควรวัดตรงนี้ เข้าใจไหม ตรงนี้ ถ้าเราวัดนะครับ ของผมได้ประมาณ10เซนเข้าใจไหมครับ ตรงนี้ได้ประมาณ10เซน10เซนเนี่ยถ้าถอดเป็นสเกลคือกี่เมกะปาสคาลครับ10นะ1เซนเท่ากับ10เมกะปาสคาลจริงป่ะเพราะนั้น10เซนก็คือ100เมกะปาสคาลเขียนตัวเลขติดไว้ก่อน100เมกะปาสคาล วัดให้ชัวร์วัดตรงนี้นะครับ จากจุด O ถึงผิว100เมกะปาสคาล ค่าติดบวก ส่วนฝั่งนี้วัดเหมือนกัน ผมตีแล้วผมได้ประมาณ4เซน4เซน4เซนก็คือกี่เมกะครับ40แต่ติดลบถูกต้องไหมครับ เท่ากับลบ40เมกะ ปาสคาล พอได้คำตอบแล้ว ให้เปรียบเทียบระหว่างตัวเลข2ตัวนี้ ว่าใครจะเป็นค่ามากค่าน้อยเข้าใจไหมครับ ค่ามากตัวนี้แน่นอนเพราะเลขตั้ง100จริงไหมครับ อันนี้คือ stress N max นะครับส่วนนี้คือ stress N min ค่าน้อย ค่าน้อย เพราะนั้น ความเค้นหลัก stress N max stress N min ต้องจำไม่ได้ว่าวัดตรงไหนใช่ป่ะ จากจุดกำเนิด O ถึงผิว จากจุดกำเนิด O ถึงผิว ใครมากเอาคำว่า max ไปกิน ใครน้อยเอาคำว่า min ไปห้อยไว้ จบนะหนึ่งคำถามที่โจทย์ต้องการ ต่อมาอย่างที่สอง stress average หรือความเค้นฉากหลัก ความเค้นฉากก็แนวนี้เหมือนเดิม stress แกน x แต่ มันคือตรงไหน มันคือจากจุดกำเนิด O ถึงจุดศูนย์กลางวงกลม นี่คือ stress average เพราะนั้น ถ้าเราขีดเป็นตำแหน่งไว้ก่อน มันคือราวๆนี้ ขีดศูนย์กลางวงกลมไว้ ด้านบน แล้ววัดจากจุด O มา เนี่ยแหละครับ คือ stress N นะครับ หรือ stress average นะ แต่กำลังเขียนคำนี้นะ เขียนได้อันเดียวก็ได้อันเดียวกัน อันนี้คอมมานะ วัดอย่าวัดตรงนี้ไม่ชัวร์ ให้วัดตรงนี้ จากจุด O ถึงจุด C ที่เอาวงเวียนจิ้มมาครับ ผมอนุโลมได้ราวๆ3เซน3เซนก็คือกี่เมกะปาสคาลครับ30เมกะปาสคาล คำตอบที่3ไปแล้วครับ จากจุดกำเนิดกราฟจุดตัด O ถึงจุดศูนย์กลางวงกลมที่วงเวียนจิ้ม นั่นแหละคือ ความเค้นฉากหลัก stress N หรือ stress average ค่าเฉลี่ย อย่าให้ผิดว่ามันคือไหนถึงไหน อย่างสุดท้ายเค้นเฉือนครับ เค้นเฉือนต้องวัดทางแกน y แกน y เค้นเฉือนง่ายมาก เค้นเฉือนคือรัศมีวงกลม คือรัศมีวงกลมคำตอบเลยรัศมีวงกลมคือความเค้นเฉือน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยแหละ รัศมีวงกลมใช่ป่ะ นี่แหละคือรัศมีวงกลมใช่ป่ะ ถ้าวัดถอดสเกลได้นั่นแหละคือความเค้นเฉือน แต่ตรงนี้รัศมีตรงนี้ก็รัศมีตรงนี้ก็รัศมีจริงป่ะ รัศมีหมดเลยเพราะนั้นขอเขียนออกทางด้านข้างแตะออกดังต่อไปนี้ เค้นเฉือนเขียนบนกับล่างเลย เท่ากันครับเค้นเฉือน สูงสุดก็คือค่าบวก ต่ำสุดก็คือค่าลบเท่านั้นเอง นะ แต่วิธีการวัด เราไม่ควรวัดตรงนี้ไม่ควรวัดตรงนี้เราควรวัดตรงนี้ ใช่ป่ะ มันจะแม่นที่สุดนะครับ วัดถอดสเกลมา นี่คือรัศมีวงกลมนะครับ จะวัดตรงนี้ตรงนี้หรือจะขีดตรงอื่นก็ได้นะครับได้ราวๆ7 เซน7 เซน7 เซนคือกี่เมกะปาสคาลครับ70 70แน่70เมกะปาสคาล ข้างบนเนี้ยค่าบวกถูกต้องไหมครับ ข้างล่างค่าลบผมเขียนติดบวกไว้แล้วเพราะนั้นค่าบวกก็เป็นความเค้นเฉือนสูงสุด ส่วนข้างล่างก็ได้70เหมือนกันแต่ต้องติดอะไรครับติดลบ ก็เป็นความเค้นเฉือนต่ำสุดเท่านั้นเองค่าติดลบ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าอยากจะให้มันครบถ้วนจุดนี้อาจจะตั้งชื่อว่าจุด E อันนี้ตั้งชื่อว่าจุด D ชนิดหนึ่งก็จะละเอียดขึ้นมาอีก นะครับ ภาพรวมของวงกลมมนะครับแล้วการหาคำตอบต่างๆจริงๆหาได้มากกว่านี้นะครับ ก็จะหาได้ประมาณนี้โดยไม่ต้องทำการคำนวณเลย นะครับใช้วิธีสร้างวงกลมขึ้นมานะครับแล้วก็หาค่าความเค้นนะของ element นะครับที่เกิดขึ้นในวัสดุต่างๆได้ นะครับเพราะนั้นก็ไปซักซ้อมความเข้าใจต่างๆให้ดี นะครับว่ามันจะเกิดไปได้กี่รูปแบบไปซ้อมสร้างรูปสร้างให้ดี นะตรงไหนถึงตรงไหน จะเป็นของความเค้นนี้จากจุด O ถึงจุดศูนย์กลางวงกลมคือของใครรัศมีคืออะไร ค่ามากค่าน้อยทำอย่างไร นะครับ แล้วก็ไปหัดทำหลายๆรูปแบบนะครับ บางทีเราตั้งแกนไว้แบบนี้ วงกลมของเราอาจจะหลุดมาตรงนี้ก็ได้ ใช่ป่ะ นะ ตรงนี้ถึงผิว อันนี้ stress N max จากแกนเนี้ยถึงผิวอ่ะ ใช่ป่ะ stress N min ต้องตรงนี้นะ เป็นต้น นะ จากนี้ศูนย์กลางถึงจุดกำเนิด O stress average อันนี้ เค้นเฉือน max กับ min อะไรเป็นต้น นะเพราะนั้นวงกลมของเราเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนตัวอย่างนี้ทุกครั้งนะครับมันอาจจะมาฝั่งนี้ มันอาจจะค่อมมาฝั่งนี้ หรือมันอาจจะหลุด มาอย่างนี้เลยก็ได้ เพราะนั้นสร้างให้ถูกซ้อมดีๆ แล้วก็หาความสัมพันธ์ต่างๆถอดสเกลให้ถูกกันแล้วกันนะครับหวังว่าข้อนี้ นะจะเป็นข้อที่ท่านมีคะแนนนะครับในการทดสอบ